เอาล่ะครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Free Fire อีกแล้วนะครับวันนี้ และในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในชุดตำนานนะแก ชุดสกีที่เราไม่ได้เล่นอีกซีหนึ่งอ่ะเราก็จะมาเล่นในวันนี้เธอ เป็นชุดสีส้มนั่นเองงั้นเราก็ไปเล่นกันเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาพวกเธอเรามาสุ่มทีมแบบสู้ชีวิตกันต่อ วันนี้ก็จะให้เบอร์2ใช่ปะพาลงโอเคลงใส่กันเนาะเดี๋ยวที่นี่ วงฟ้าไม่เอานะเธอ ขอแบบ safe safe หน่อย อย่าเพิ่งบวกกันเลยขอ safe safe บ้างอะไรบ้าง เพื่อเราจะแช่ม ถ้าเราแช่มได้ถือว่าเลิศอยู่นะ ตอนนี้52คนเหรอ โอเค ตอนนี้มีปืนอะไรให้ข้าพเจ้าไหมจ๊ะ ขอหนึ่งกระบอกจ้า
ได้ปืนแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปในบ้านแล้วกัน เก็บไอ้ข้างนอกก่อน มีอะไรให้ข้าพเจ้าเก็บบ้าง ปืนที่อาจจะพึง มากค่ะคุณนะ เอ๊ะกระเทยชอบมีปัญหากับหน้าต่าง ชอบมีปัญหากับหน้าต่างมากกระเทยเนี่ยเป็นอะไรวิโทก้อน โทก้อนเหรอ มันไม่มี skin อะ มี skin ก็พอได้อยู่นะ ไม่มี skin ดีๆช้าละ เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอปืนที่ เราจะอยากเล่น นี่มีอะไร แบบนี้ไม่เอาอะ drop เก่งแท้ปืนนี้ ไป ไม่ อันนี้ไม่เอา ไม่เล่น ไม่เล่น ไม่เล่น
ของอยู่นี่
ไม่ work ไม่ work พิว วิว วิว เจ็บปวด โอเค หา P90 กับ EK ดีกว่า ไอ้ปืนอุ้ยนี่ไงเจอแล้วหนึ่งกระบอก
ขอของหน่อย
โอเค complete ไปแล้วอีกหนึ่งในแกคุณผู้ชม ต่อไปเราจะตามหา M60 drop เยอะจริงว่ะ ให้ซื้อ scope กันดีกว่า scope 4เพื่อจะไปได้ เล่นเลย มาค่ะ1แม็ก โอเค นั่นกระเป๋า3โอเค โอเค ไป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  เก็บกัน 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 คือโร่งโจ้งคักแท้ ไปหาเพื่อนดีกว่าเธอ เพื่อนไปนู่นแล้ว เพื่อนไปนู่นแล้ววิเพื่อนเขาไปตีกันแล้วอ่ะเธอ เรายังหาปืนอยู่เลย ปืนนี้ก็แล้วกัน ไปไปไป ปืนนี้ไม่เป็น ปืนก็เล่นไม่เป็นปืนนี้ก็เล่นไม่เป็นชีวิตนางชอยนะ
ขอของหน่อย
ปืนอยู่ในหมดก่อนฮัลโหล มีหรือเปล่ามีจริงปะคำว่าปืนเนี่ย กินเห็ดแบบนี้ไงแบบผู้ดี ป่ะ ในนี้มีอะไรไหมเธอ เจ๊เอเบบี้ ไม่มี ไม่มีอีกแล้ว ไม่ใช่ไม่มีว่ะ ทำไม ดูสิดู คุณนาง โยนไป โอ้ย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 
กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
ทำมันก่อนทำมันก่อน โอเค ยิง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 ซ้ำซ้ำซ้ำ อีกปะมีอีกปะไม่มีเนาะโอเค งั้นเราก็จะเก็บของก่อน ปืนก็ดีนะแต่ ไอ้ปืนที่ฉันมีอ่ะสกินปืนอ่ะ
กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
มันไม่ค่อยเลิศเลอเท่าไหร่ ไป หาต่อ มีอะไรปะ thank you นะคะสำหรับยา อ้าวเบอร์หนึ่งอยู่ไหนนั่น
ไปที่คลังแสง
เขาตีกันตรงนี้เพื่อนฉันไป ยกย้ายสายสะโพกตรงไหนนั่น ตาย300วิแบ่งแปลกๆ เพื่อนเขาอยู่เมืองนั่นน่ะเขา ตีกันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเบอร์ แต่ฉันจะมาเอานี้โอ้โห เยอะเกินนะ ตามก่อนเห็นยิงได้ยิงก่อน
Double kill.
ตึมไม่โดนว่ะ เธอ ระยะนี้สกายเลยฉันไปไม่ถึง มันไกลเกินอ่ะ เยอะเกินไปว่ะ เยอะเกินไปอ่ะ นั่งชุบกันได้นั่นน่ะสกายเลอร์ฉันก็ใช้งานไม่ได้ไกลเกิน ดังนั้นก็ หาเข้าวงก่อนดีกว่า อย่าเสี่ยงละเยอะเกินไป เอา ตัวนี้ก็ใช้ย่อยเลยนะนี่ ตัวนี้ก็ใช้ย่อยเลยนะ ดูดิ คือดื้อเกินนะ
ช่วยด้วย
โอ้ย
ขอบคุณนะ
ซ้ำก่อน ซ้ำได้ซ้ำก่อน
Triple kill.
คนไหนซ้ำได้เราซ้ำก่อนเลย อุ้ยนี่ไงปืนเจอแล้ว คนไหนยิงได้ยิงเลยคนไหนซ้ำได้ซ้ำเลย อย่ารีรอนะคะเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง
กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
แต่ตอนนี้ฉันอยากเข้าวงก่อนนะ ต้องหาทางเข้าวงก่อนนะเธอ เอ้ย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  หน้าเผือกจังเลยอ่ะ <laughs> หน้าเผือกจังเลยอ่ะอย่าเผือกอ่ะ แต่ตัวเองก็จะขิดอยู่แล้ว อุ้ย7 ตัวแล้วเหรอเพื่อนเลิศเกิน
Quadra kill.
หาคิวฟรีคิวฟรี
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไปก่อน ไปก่อน หมดไปใต้สะพาน
ช่วยด้วย
หมดไปใต้สะพานแล้วก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ยว่าย วาย เราต้องลงเนี้ยเราต้องลงนี้เราต้องลงทางนี้เราต้องลงทางนี้ เราจะมีโอกาส เราต้องลงน่ะเราอยู่ตรงนั้นไม่ได้ จะเลาะขอบไปเรื่อยๆอ่ะ
Dominating.
ช่วยด้วย
แป๊บหนึ่งเธอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังไปกำลังไป ว้าย มีคนนะนี่ ใครขออะไร โอ้ยเธออย่าไป นางชุบตัวเองได้ นายอยู่ข้างบนเนี่ย นายอยู่ข้างบนเนี่ย แกเราจะซีกไหนวะเนี่ย กระโดดก่อนเลยโดดีดงไปเรื่อยๆเหาะเข้าบ้าน โอเค
Unstoppable!
ขึ้นไปข้างบน โอ้ยตุบตับตุบตับเลยตอนเนี้ย มีคนอยู่ตรงนี้ โอเค
Rampage.
อีตรงนี้
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย นะ
แกนางชุบกันได้อ่ะ ฉันไม่มีระเบิด ฉันไม่มีระเบิดเลย ตอนเนี้ย2-2แล้วตอนเนี้ย กดมาให้เพื่อนก่อน น่าจะได้ที่2แต่ถ้าเพื่อนแบบ อะไรนะ ผ่านวิกฤตนั้นไปได้นะ ก็เลิศอยู่นางมีไอ้นั่นว่ะที่ตั้ง เตรียมไหลเตรียมไหล วงบีบมา ผิดปืนค่ะคุณน้อง ระวังตัวสไนอ่ะ สวยจ้า damage น้องคือจึ้งเกินอ่ะ ว้ายโพโพโพ โพนี่น่าจะไม่ได้แล้วแหละฝั่งนั้นมีสไน ฝั่งนั้นมีสไนอ่ะ อาจจะได้อุ้ย เธอมาแล้ว ไม่ได้ได้ที่สอง ที่สองก็โอเค หัวไม่แย่ บวก61ลดอยู่นะได้ตั้ง7คิว โอเค เอาล่ะครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้สนุกกันหรือเปล่า พี่ก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นหรอกแกเอ้ยบางทีฉันก็เล่นโง่บ้างอะไรบ้างแหละอะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเอาล่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ